สวัสดีทุกคนนะครับ วันนี้กลับมาพบกับช่อง CodingByAmp นะครับ ในหัวข้อของวันนี้เนี่ยเราจะมา แนะนำ API ตัวหนึ่งนะครับ ก็คือ pokemon API นะครับ ซึ่ง pokemon API เนี่ย ก็สามารถที่จะดึงข้อมูลเกี่ยวกับโปเกมอนขึ้นมาโชว์ได้นะครับ ทีนี้วันนี้เราก็จะมาทำคอนเทนต์เกี่ยวกับการดึงข้อมูลโปเกมอนผ่าน API ของ pokemon api.co นะครับ ซึ่งจะเขียนโดย JavaScript นะครับ แล้วก็ HTML นะครับ ก็ ตัวโปรเจกต์ของเราได้สร้างโฟลเดอร์ขึ้นมา 1 โฟลเดอร์นะครับ ชื่อโฟลเดอร์ชื่อว่า app นะครับ แล้วก็สร้างไฟล์ index.html ขึ้นมานะครับ แล้วก็สร้างไฟล์ script.js ขึ้นมานะครับ ในฟอร์มนะครับ เราก็ ใช้เป็น HTML5 นะครับ HTML5 โอเค นะครับ แล้วก็ เมื่อกี้ผม copy script นะครับ ก็เวลาเรา import script เราก็ใช้ script นะครับ src นะครับ ตามด้วยชื่อไฟล์นะครับ ไฟล์ของเราชื่อว่า script.js นะครับ type แล้วก็ text ประเภทของ JavaScript นะครับ แบบนี้ ซึ่งเราได้เพิ่มเข้าไปแล้วนะครับ โอเค title เนี่ยก็เป็นผมแอป โปเกมอนแล้วกันนะครับ ซึ่ง ใน body ก็จะเว้นว่างไว้ก่อนนะครับ โอเค ทีนี้เราก็มาดูที่ API ของเรานะครับว่า เราจะดึงยังไงนะครับ ทีนี้มาดูที่ API เนาะมันมีลิงก์อยู่นะครับ ก็ โปเกมอนนะครับ v2 นะครับ ก็ไปเขียนในฝั่งของ JavaScript นะครับ โอเคนะครับ ก็ จะมาเริ่มต่อกันเลยนะครับ ก็คืออันดับแรกผมจะประกาศตัวแปรนะครับ const นะครับ ตัวแปรค่าคงที่นะครับ API data นะครับ เท่ากับ ข้างในก็เป็นตัวแปรนะครับ ที่ผมจะเก็บก็คือ URL 1 นะครับ URL เท่ากับอะไรนะครับ แล้วก็ อะไรอีก type นะครับ type ของ ข้อมูลนะครับ ก็เป็นโปเกมอนนะครับ แล้วก็มี ID นะครับ ID เนี่ย ID เป็น ID ของโปเกมอนนะครับ ซึ่งเป็น สิ่งเหมือนกันนะครับ โอเค ก็ ตัวนี้ URL ก็เป็น URL ของ API นะครับ แล้วก็ถัดมาก็เป็น type ก็คือ Pokemon นะครับ ID ก็คือตัวเลขนะครับ ตัวเลขผมรับเป็นตัวเลขนะครับ ก็คือสมมุติว่าผมรับ 20 นะครับ Name runaway เนาะโอเค ทีนี้ ตัวนี้ผมจะ default เป็น 25 แล้วกันนะครับ แล้วก็ถัดมาเนี่ยก็จะประกาศตัวแปรนะครับ const นะครับ ตัวแปรเนี่ยก็มี URL มี type นะครับ type นะครับ แล้วก็ id นะครับ จากนั้นก็ให้เท่ากับ API data นะครับ ตัวแปรเหล่านี้นะครับ ถัดมานะครับก็ const นะครับ ตัวแปร API URL นะครับ เท่ากับ URL นะครับ แล้วก็อันนึงก็เป็นตัวแปรของ type นะครับ เก็บค่าแทนค่านะครับ แล้วก็ id แบบนี้นะครับ ก็จะลอง console.log ดูนะครับว่า API ของเราเนี่ยได้ข้อมูลอะไรนะครับโอเค ก็ลองรันดูโดยใช้ go live นี่นะครับรันนะปึ๊บนะครับจะดูยากนิดนึงนะครับ เดี๋ยวเปิดใน Google Chrome นะครับโอเค F12 ก็ได้เป็น URL นี้นะครับ ก็ Pokemon 25 นะครับ ก็ระหว่างนี้ก็จะมีตัว slash นะครับให้นะครับ ใส่เข้าไปนะโอเค ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ ก็จะได้ข้อมูลโปเกมอนนะครับ ตัวที่ 25 ส่วน Data เนี่ยเราก็จะมา fetch เอาผ่าน URL API นี้นะครับ ก็จะมี array หลายตัวเลยนะครับ ที่เราหลักๆก็คือ เอาชื่อนะครับ ชื่อของ โปเกมอนนะครับ โปเกมอนตัวนี้ก็คือชื่อว่า form จาก key ที่ชื่อว่า form นะครับ แล้วก็ข้างในก็เป็น array เป็น dictionary แล้วก็ array ข้างในนะครับ เป็น name Pikachu นะครับ เราจะจุดเข้าไปเอา name Pikachu แล้วก็ name Pikachu แล้วก็เอาอะไรส่วนสูงนะครับ สูง 4 แล้วก็ที่อยากได้อีกอันหนึ่งก็คือรูปภาพนะครับ รูปภาพมันเก็บอยู่ใน อะไรใน species ไหม นี่ species นะครับ sprite sprite แล้วก็เป็น font default นะครับ นี่คือรูปภาพของปิกาจูนะครับ โอเค ใน sprite แล้วก็ name นะครับ โอเค เรามาต่อกันเลยนะครับ ในสคริปต์นะ ตัวนี้ผม remark ไปนะครับ ในฝั่งนี้เรายังไม่มีอะไรเลยนะครับ ผมจะใช้ div แล้วกันนะครับ ไม่มีคลาสเนาะ div ผมใส่ id data Pokemon data เอาแค่นี้ก่อนนะครับ ใส่ div ไว้ก่อน ในสคริปต์ต่อนะครับ ก็ใช้ fetch นะครับ fetch แล้วก็ตามด้วย API URL นะครับ ตัวนี้นะครับ จากนั้นก็ใช้จุด then นะครับ then อะไร then data นะครับ data แล้วก็ arrow data dot json นะครับอีกหนึ่งนะครับ then นะครับ then โปเกมอนนะครับ ตัวแปรใช้เป็นโปเกมอนแล้วกันนะครับ ตัวแปรโปเกมอนแล้วก็ตามด้วยฟังก์ชัน generate นะครับ generate Generate Pokemon นะครับ โอเค ทีนี้เราก็ มาสร้าง ฟังก์ชันนะครับสำหรับ generate Pokemon นะครับ ฟังก์ชันสำหรับ generate Pokemon ก็คือนะครับประกาศตัวแปร const นะครับ เก็บ ฟังก์ชันที่ว่า generate นะครับ แล้วก็ ตัวแปร data นะครับ โอเค ถัดมาก็เป็น เปิดปีกานะครับ ตัว generate เนี่ย ก็จะเป็นตัว generate ที่เอาไปแสดงข้อมูลในฝั่งของ div นะครับ เดี๋ยวเรามาลอง แสดงข้อมูลที่ส่งมาจากการ fetch API นะครับ ก็ ส่งมาก็คือ data นะ เรา log data ดูนะครับ ว่ามันทำงานหรือเปล่านะครับ โอเค ไปที่หน้า แอปโปเกมอนของเรานะครับ enter F5 นะครับ กด F5 แล้วก็ดูนะครับ อันนี้คือ log ที่ได้ จากการ fetch API ของเรานะครับ ก็ จะมี name อย่างเงี้ยนะครับ Pikachu นะ Pikachu แล้วก็ Sprite นะครับ Sprite นี่คือรูปภาพ Species ก็ Pikachu Species name Pikachu โอเคนะครับ ถ้าอยากได้ตัว name ตัวนี้นะครับ ก็จุดเอานะครับ จุดเอายังไง อย่างเช่น species จุด name นะครับ ก็จะได้ประมาณว่า แบบนี้นะครับ ก็ data dot dot อะไร dot species ไหมเมื่อกี้ species จุด name นะครับ โอเค ไปดูนะครับเราก็จะได้ name Pikachu เห็นไหมครับ โอเคนะครับ ทีนี้ก็ ตัวนี้เราปิด log ไปนะครับ ต่อนะครับ ก็คือ ขอดูโพยนิดนึงนะครับ ก็ประกาศตัวแปร const นะครับ con แล้วก็ เท่ากับ ตัวแปร con html นะครับ ก็จะให้มันแสดงใน html ก็ ใส่ backtick นะครับ เปิด backtick แล้วก็เราก็จะใส่ html เข้าไปข้างในนะครับ ก็อันแรกนะ เราใส่ div div นี้ยังไม่มีคลาสนะครับ เราไม่มีคลาสไม่ได้ใส่อะไรเลย ไม่ได้ตกแต่งนะครับ ก็อันแรกเลยก็เป็น name นะครับ ก็คือ data dot name name ก็คือ name Pikachu นั่นแหละนะครับ species นะครับ อันนี้ data dot species name นะ name Pikachu นะครับ ถัดมาเราจะใส่อะไรเพิ่มนะครับ เราใส่ image ให้มันนะครับ img แล้วก็ src เท่ากับนะครับ image เนี่ยอยู่ใน data dot sprite นะครับ ที่เราพูดถึงเมื่อสักครู่นะครับ sprite แล้วก็ font default นะครับ อยู่ตรงไหน อยู่ตรงนี้นะครับ log data มาดู นะ ตัวนี้ remark โอเค Pokemon name อย่างนี้ก็ได้นะครับ หรือจะไปอยู่ในไปจุดเอาอยู่ใน species ก็ได้นะครับ แล้วก็ name ก็ได้นะครับ name อยู่ตรงนี้ก็ใช้ได้เหมือนกัน ส่วน sprite เนี่ยก็ไปเอาที่ default default นะครับ sprite กดผิด ครับเมื่อสักครู่กดผิดนะครับ data sprite dot อะไรลืม dot font default นะครับ โอเค เราก็จะได้ รูปภาพของ ปิกาจูนะครับ ถัดมานะครับก็ เป็น อะไรอ่ะ เป็นเกี่ยวกับข้อมูลของโปเกมอนนะครับ อาจจะเป็น div นะครับ แล้วก็ ใส่ span เข้าไปนะครับ span text span 2 อันแบบนี้ก็ได้นะครับ แล้วก็เราก็ไปดูdetail หน่อยว่ามีอะไรให้เราเล่นบ้างนะครับ ก็ ID เนี่ยน่าจะเป็น ID 25 นะ โอเคใส่เป็น Pokemon ID แล้วกันนะครับ Pokemon ID data dot id โอเคแบบนี้นะครับ ก็ โอเค pokemon id data id แล้วก็ ถัดมามีอะไรให้เล่นอีก มี น้ำหนัก แล้วก็ส่วนสูงนะครับ ก็มี height มี height สูงเท่าไหร่ หนักเท่าไหร่นะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ string data จุด height นะครับ copy data dot weight นะครับ โอเค ทีนี้เราก็ จะ แสดงข้อมูลนะครับ จะแสดงข้อมูลให้ ไปอยู่ในหน้าของ HTML นะครับ ก็ประกาศ const นะครับ const pokemon show แล้วกันนะครับ เท่ากับ document dot query selector นะครับ sharp pokemon data นะแล้วก็ pokemon show นะครับ dot inner html ตามด้วย div html นะครับ เท่ากับ div html นะครับ ก็จะได้ข้อมูลประมาณนี้นะครับ ซึ่ง เราจะไปดีไซน์ไปออกแบบหรือตกแต่งกล่องให้มันสวยงามก็ได้นะครับ ก็อย่างเช่น ถ้าเราไม่มี ใส่ class style ใส่สไตล์นะครับ สไตล์ Border style e border 2 พิกเซล มีไหมไม่มี border key color เท่ากับ yellow ฮะ ไม่มีนะครับ เดี๋ยวนะ เดี๋ยวลองสร้าง div ใหม่หนึ่งตัว style border ขีด style เป็น อะไรดีเป็น dot ก็มีกรอบสีเหลืองๆให้นะครับ แล้วก็ตกแต่ง ให้ สวยงามนะครับ ก็ในฝั่งของ JavaScript เนี่ยไอ้พวกนี้มันไม่มีสไตล์นะครับ โอเค Pokemon ID เอาไว้ตรงนี้ก็ได้เนาะ อันนี้คือการตกแต่งนะครับ เราก็ แล้วแต่เราจะออกแบบนะครับ โอเค ประมาณนี้นะครับ ประมาณนี้ก่อนนะแล้วก็ อะไรดี อะไร เท่ากับ center นะครับ ประมาณนี้นะครับ ส่วนโปเกมอนเนี่ยเราก็สามารถที่จะมาแก้ไขตรงนี้ได้นะครับ ว่าเราจะใส่ตัวเลขเท่าไหร่นะครับเอา12แล้วกัน บัตเตอร์ฟรีนะครับ 13 ตัวอะไร วีเดนนะครับ 19 รัตตาต้านะครับ 88 ล่ะ กิมเมอร์นะครับ อันนี้คือการใช้งาน API Pokemon นะครับ Pokemon API นะครับ แล้วก็ generate ข้อมูลออกมาให้แสดงในหน้าของ HTML นะครับ โอเค หวังว่าเป็นประโยชน์ไม่มากก็น้อยนะครับสำหรับการที่เรา ลองใช้งาน API ของ Pokemon นะครับ ขอบคุณมากๆนะครับที่ให้การสนับสนุนช่องนะครับ ในการกด Subscribe กดติดตามนะครับ ทั้งการ Donate ด้วยนะครับ อย่าลืมนะครับ กดติดตามก่อนจบคลิปนะครับ แล้วก็ขอบคุณมากๆครับที่ให้การสนับสนุนครับ เดี๋ยวพบกันใหม่กันในวิดีโอหน้าสำหรับวันนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ